โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังใช้ออกซิเจนหายใจกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่อง ICEKHASA อีกเช่นเดิม แล้วก็อยู่ใน map Ultimate Tower Defense Simulator นั่นเองครับท่านผู้ชมอ่าคือถ่ายคลิปนี้ลง สอง คลิปและลืมเติมคำว่า Simulator เข้าไปนะครับ ก็เอาเป็นว่าจะเติมเข้าไปทุกคลิปแล้วหลังจากนี้นะครับเนาะโอเค วันนี้เราก็กลับมาอยู่ใน map Ultimate Tower Defense Simulator อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวที่ สาม แล้วหลังจากอัปเดตเข้ามาใหม่นะ จริงๆ คือมันก็ไม่แน่ใจว่ามันอัปเดตมานานหรือยัง เพราะว่าผมเพิ่งเห็นนะ เอาตรงๆคือผมเพิ่งเห็นนะครับ นั่นก็คือเจ้ามินาโตะนั่นเองท่านผู้ชม อ่า คือผมเพิ่งเห็นนะวันเห็นวันนี้เลยนะครับ อ่า มินาโตะอยู่ในระดับ Mythical นะครับ ก็อยู่ในระดับเดียวกันกับเมลิโอดัสเลยนะครับ อ่า แล้วก็ stat จะประมาณนี้นะครับ วงอยู่ที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง แล้วก็ สิบสาม นะครับ อ่า เอ่อ damage สูงสุดอยู่ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ อันนี้ยังขั้นหนึ่งนะครับ อ่า ใช้ตังก็จะประมาณนี้หุ้ยใช้ตังค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ใช้ค่อนข้างเยอะเลยนะ แล้วก็ cooldown จะประมาณนี้ครับ อุ้ย cooldown เร็วสุดแค่ ศูนย์จุดเก้าห้า โอ้โห ถือว่ายังไม่ถึง หนึ่ง วินะครับ แต่ก็เกือบเกือบถึงนั่นแหละ คือเอาประมาณว่าถึง หนึ่ง วิเลยก็ได้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองรีวิวข้างในเลยดีกว่าว่าใช้งานจริงเนี่ยจะโหดแค่ไหนนะครับ ผมว่าอาจจะโหดก็ได้มั้ง เพราะว่า cooldown เร็วแล้วก็ damage ก็ถือว่าปานกลางมั้งครับ โอเค เดี๋ยวไปลุยเลยดีกว่า let's go
A few moments later.
โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาแล้ว เดี๋ยวผมจะเอ่อวาง วางตัวนี้เลยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะไม่เปิดมินาโตะนะ เพราะว่ามันน่าจะไม่ไหวมั้ง <laughs> ไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมจะวางเจ้ากบแล้วก็รีบฟาร์มตังค์นะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่ามินาโตะเนี่ยมันจะโหดหรือเปล่า เราต้องมาลองใช้งานจริงครับ เพราะบางที เออ บางทีเราดูแค่ stat เนี่ย มันอาจจะแบบไม่พอนะครับ เออ มันต้องมาแบบลองดูจริงๆว่ามันโหดหรือเปล่า เดี๋ยวจะใช้แบบเจ้ากบไปก่อนนะ
A few moments later.
โอเค เดี๋ยวผมจะลองลงเอ่อเจ้ามินาโตะหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะให้ดูโมเดลมินาโตะก่อน เอา เอาทรงเอาสวยๆ เอาตรงนี้ อ่ะ โอเคครับ โมเดลมินาโตะก็จะประมาณนี้นะ เฮ้ย หล่อเท่ว่ะ เฮ้ย เท่เท่เท่นะ เฮ้ย ผมว่าเท่นะครับ ท่านผู้ชมดูดิ โอเค ก็ผมสีเหลืองนะครับ แล้วก็เป็นชุดโฮคางินะครับ อ่า ใช่ใช่ แล้วก็ ก็นั่นแหละชุดโฮคางิ แล้วก็มีผ้า เอ่อ ผ้านินจานะครับ หมู่บ้านโคโนฮะ ก็สวยนะ ผมว่าสวยสวยนะครับ อืม ก็ถือว่าสวยอยู่นะ เออ ดูดิ เขาทำโมเดลได้ดีนะครับ อืม มัน มันดูดิ โมเดลผมอะไรเนี่ย ถือว่าทำได้ดีเลยนะ เดี๋ยวเราจะเอามาลองวางดูหน่อยแล้วกัน <coughs> โอเค เดี๋ยวผมจะวางตรงนี้เลยเลย อ่ะ ก็ อุ้ย ตีแบบเดียวเหรอ เห็นไหมอุ้ย เป็นการปาดาว ดาวกระจายนะครับ เออ ปาดาวกระจายอย่างนั้น อืม ใช่ใช่ดาวกระจาย เออใช่นี่ไง ดูดิ เดี๋ยวผมอัพ max เลยแล้วกันนะ max ก็จะอยู่ที่ เก้าร้อย เจ็ดสิบเก้า damage นะครับ อ่า แล้วก็ วงอยู่ที่ สิบสาม stat เอ่อ cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า วินะครับ ก็ถือว่าเร็วนะ ถือว่าตีเร็วมากเลยนะครับ เฮ้ยดูดิ เฮ้ยเดี๋ยวผมขอแบบว่าลบพวกนี้หน่อยแล้วกันนะครับ อ่ะ เพราะว่าผมอยากลองดูว่ามันจะตีแบบ เอ โอ อี ไหมครับ หรือว่าตีตัวเดียว ดูนะ เฮ้ยปลา ปลาดิ ดาวกระจาย กระสุนวงจักร เฮ้ยทำไมมันไม่ใช้กระสุนวงจักรวะ เฮ้ยดูดิ เฮ้ยเฮ้ยตีแบบ เอ โอ อี ท่านผู้ชม ตีแบบ เอ โอ อี นะ เดี๋ยวผมจะลงให้ดูเลย มาดูกันว่าลงได้กี่ตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวลงให้ดูหน่อยแล้วกัน ไป ดูดูซิว่าจะลงได้กี่ตัวนะ ผมว่าน่าจะได้ห้าตัวส่วนมาก อ่า เห็นไหม ได้ห้าตัวพอดี เดี๋ยวลบตรงนั้นออกมา อ่ะ โอเคครับ โอเคครับผมก็ได้ห้าตัวพอดีนะ ดูดิ คือมันปาเร็วนะครับ คือเอาตรงๆ คือมันปาเร็วนะ แต่ว่าถ้าเทียบกับเมลิโอดัส ผมว่าเมลิโอดัสอาจจะโหดกว่ามั้ง ดูนะครับ เมลิโอดัสตี สามพันห้า หนึ่งวินะครับ หนึ่งวิ ก็อันนี้ตี เก้าร้อย ประมาณหนึ่งวิเหมือนกัน ก็ น่าจะต่างกันที่วงมั้ง ไม่แน่ใจผมว่าเมลิโอดัสอาจจะโหดกว่า ไม่ไม่ผมว่ามินาโตะโหดกว่าว่ะ เออ เพราะว่ามินาโตะวงมันกว้างแล้วมันตี เอ โอ อี ด้วยนะครับ ที่สำคัญคือตีเร็ว เออ ผมว่ามินาโตะอาจจะโหดกว่าก็ได้นะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่อันนี้วงมันเล็กเกินไปอ่ะ เออ มัน ดูดิ คือดูความต่างดิ เนี่ย มินาโตะมันตีได้ประมาณถึงตรงนี้เลยนะ เออ มินาโตะอาจจะตีได้ประมาณสัก ห้าที นะครับ ถ้าเกิดไม่โดน stun ไม่โดน slow อะไรอย่างเงี้ย อาจจะตีได้สักห้าทีนะ แต่เมลิโอดัสน่าจะตีได้สักสองทีแค่นั้นเองนะ เออ ถ้านี้ตีห้าทีก็ สี่พันห้าร้อย นะ damage อยู่ประมาณ ห้าพัน อ่ะ นะครับ damage อยู่ประมาณ ห้าพัน อันนี้ก็อาจจะ เจ็ดพัน เออว่ะ อันนี้ เจ็ดพัน เลยนะ เฮ้ย แต่ว่า แต่ว่านี้ถ้า เจ็ดพัน เฮ้ย ผมว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่มินาโตะก็ถือว่า เล่นได้อยู่ในระดับปานกลางนะ ผมให้ระดับปานกลางเลยนะครับ ผมให้ปานกลางก็เท่าๆกับ เอ่อ เมลิโอดัสนะ ผมให้ความโหดเนี่ยเท่าๆกับเมลิโอดัสเลยนะครับ ก็ใครที่คิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ว่าคิดเห็นยังไงเนาะ ผีบ้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ภาษาใต้มาได้สักที่ไหนเนี่ย ก็ผมว่าอยู่ในระดับปานกลางไม่โหดมากนะครับ และก็ไม่ได้กากอะไรขนาดนั้นนะ ก็ถือว่าเล่นได้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ รู้สึกว่าจะ การันตีอยู่ที่สองสุ่มสองร้อยครั้งนะ ก็ใช้ตังค์อยู่ประมาณ เอ่อสิบครั้งก็ ห้าพัน ใช่ไหมครับ ก็ หนึ่งร้อยครั้งก็ ห้าหมื่น นะครับ ใช้ตังค์อยู่ประมาณ หนึ่งแสน ในการการันตีนะครับ ก็ถือว่า ถือว่าโหดไหม ผมว่าอยู่ในระดับปานกลางถือว่าเล่นได้เลยนะครับ ไม่โหดมากนะครับ แต่ก็เล่นได้นะครับ อ่า ก็เกือบเกือบเมลิโอดัส เมลิโอดัสอาจจะโหดกว่าอยู่มั้งนะครับ เมลิโอดัสอาจจะโหดกว่า แต่ก็ น่าจะสูสีกันอะเพราะว่าวงมันกว้างกว่านะครับ แล้วก็ cooldown ไวกว่าอยู่นิดนึงนะครับ อ่ะ แต่ว่า damage น้อยกว่า สองเท่า สามเท่าเลยนะครับ ก็ อยู่ในระดับปานกลางแหละนะครับอยู่ผมให้ระดับปานกลางนะความโหดก็จะประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับเจ้ามินาโตะนะครับก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเกิดพูดผิดพลาดประการใดสามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับคลิปนี้อาจจะพูดไม่ชัดนะครับเพราะว่า มันเที่ยงคืนแล้วนะครับเพราะว่าผมก็เริ่มง่วงแล้วก็ไม่อยากพูดดังนะครับอ๋อก็ยังไง สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ถ้าเกิดผมแบบว่าพูดไม่ดีแล้วคนดูกด dislike ผมไม่รู้ว่ากด dislike ทำไมนะครับต้องคอมเมนต์บอกนะครับโอเคเนาะยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับ bye ครับผม